ทำอะไรทำไมหังใหญ่ขนาดนี้ ปุ้ย อีพ่ออีแม่น้ำคอยน้ำคอยผู้คูผึกผึกน้ำ ป๊าดน้ำ คอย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  โอ้หางช่ำมันคนน้อยนี่ ผู้คอยเคาะ โอ้ยลงมาแล้วผู้เป๊ะ
โอ้ เลื่อมสา โอ้ย
โอ้เหียเบิดเหียเบิด บ่ถึงบ่แล้วนะเบิ่งเขาแย่ มาเบิ่งโซลาร์เซลล์เจนาวพี่น้อง เมื่อวานนี้ติดตั้งโซลาร์เซลล์ นี่ ถอดบ่ได้ช่ำบ่
ได้อยู่แล้ว
อวยบัดนี้ นี่มันบ่ไป <laughs> จะถอดอยู่พุ่นแล้ว อันนี้คือว่าตอนเช้ามันบ่ค่อยแห้งปานใด ปึ๊บปึ๊บ ใส่จักจาก เอาเสือกผูกไว้เอื้อยมันจังโตน อยากหาว่าอยากให้มันโตน นี่นะเสือก ผูกจ้องไว้นั่น มันสิโตนจ้า
ช่างมัน
<laughs> มันบ่ทันแดดเนาะมันบ่ทันแดดนี่
บ่ความหมาย ความหมายเองนะ มันบ่ให้ตัดตามปานนี้เด้ให้กล้าอยู่นี่โลด
อืม
ไป สบายดีพี่น้อง เข้าทางนี้เฮ้ยตัวสิเข้าทางไหน
เนี่ยมันคือ มันคือ มันคือบ่ออกใส่กันบัดนี้ แดดบดบ่
มัน มันแดดบด
แดดบด โซลาร์เซลล์
บ่มีว่าสิมาเปลี่ยนให้ใหม่อยู่มัน
มัน
ปกติมันแดดบดมันก็ออก
เอาคือบ่เข้าทางพี่ ก็ได้รอดคือเก่าอีก
ฮะ
นั่งลุมเมื่อวานนี่
โอ้
มันทุบนี้หรอจ๊ะ
เธอมาทำอะไรที่นี่
ฉันมาแหย่ไข่มดแดง
จะมาแหย่ไข่มดแดงอืม โอ้กันหลายห้างอยู่ด้วยเนาะ โพ
นี่บ่
ฮะ
โอ
หลายแล้ว
้
ใช่ใช่ใช่
ไม่ไข่มันรู้รู้รู้เฮีย
ใช่ใช่ใช่ เออ มันไข่เลยเนาะ
ไข่ตึงอยู่มันได้กินน้ำตลอด
มันมีน้ำ
หามเฮียนะจ๊ะ
เคาะ มักแง่มักเคาะ
ห้องแห้งโซโล่เนี่ย
รักดึก
<laughs>
นั่งข้าขึ้นหน้าแนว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  บ่เอื้อยโอ้
ขาขึ้นห่างสั้นขาได้ได้อีกโอ้ยวะ
มีความสุข
แย่ก็บ่ได้แย่อยู่ไกลดอกพี่น้องข้างคอกงัวเจนาวบ่แม่นเขาแย่แล้วบ่ตัวนี้มันจั่งห่าง
บ่มัน
บอกมันห่างเองมันฮะ
มันหางเองมัน
บ่โอ้ยหมากมันอันนี้กันเนาะ
เป็นตากินเนาะ
เป็นตาแซ่บอีหลีชิมเบิ่งดูเนาะ
อืมคมปานถูกปะจ๊ะ
<laughs>
มันคือหมากอัน
จะค่อยเคยอัน อันนั้นเขาป้าแล้วเคยฝากไปให้ลุงอยู่อเมริกา
ไม่ใช่ตัวตัวแยกอยู่ปะ
อะเลียเบิ่งดู
นี่หางน้อยๆในหลุมนี่
ตัวใหญ่
เลียเบิ่ง
อืม
ใช่บ่
<laughs>
เห็นอยู่
ในลูกผักกะเดา
โอ้ยแม่งอันนี้ก็ดี
เป็นตาแซ่บอยู่เด้อพี่น้องจักว่าส้มบ่จักน้ำชิมเบิ่งดู
โดน
อีส่งนี่จะว่า
<laughs> ผักกะเดาจักหางนี่นะ
บ้าอะไร
โอ้หลายห้างอยู่เด้อ
สิได้พอมันเอาะอยู่บ่
จักตัวนี้คือมีสมอยอยู่
เออเอ้ยเอ้ยได้หาหน่วยแล้ว
มีอยู่
สองสามหน่วยแล้วนะเฮ้ย
อันนี้มันก็ตกอยู่
สองสามหน่วย
เบิดแล้วใส่หางได้อีก
ก้อยใส่ผักหอมหลายๆ
เด้ผู้หางเทิงผู้เฮ้ยหางใหญ่พุ่น
มันสิได้บ่ว่าตัวนี้
หางใหญ่พุ่น
เฮ้ยเบียดมาพี่เด้อห้างใหญ่เด้อนี่
ฮะ
เบียดมาทางเองพี่เอาเออเอาให้เธอมาแล้ว
เออ
บ่ได้
โอ้โอ้
มันเบียดมาหาเองเลยหลายครั้ง
โอ้หางล่ะ
ห่างแล้ว
นี่เฮ้ยเบียดมาพี่มันเสียเงาเขาเหรอเขาลง
ใช้
ระวังมือระวัง
คือยาว
มีการเสียกันอีก <laughs>
เชียร์ไข่มด เอากับมันหลายแล้วมันขูรุดๆลงนั่นน่ะ
เออก็อีลีแล้วนั่นเด้นะ
น่ะ
แม่นบ่เออ
พูดเลย เดไปทางพุ่นแล้วก็ทางพุ่นอีกเลย
มันละลมเนาะมันละบ่เห็นแล้ว
ก็ล่มมาแล้ว
เห็นเห็นเห็น
เรานี่ในกล้องนี่บ่เห็น เบิดแล้วบ่
มันสิเบิดมันบ่ทันเจาะเบิด
ยังอยู่เทิงอยู่ตัวเทิงเฮ้ยมันเหี้ยแล้วด้านน่ะปอกๆนะ
น่ะ
เออ
สองหน่วยเลยเอ้ยยังอยู่นั่นอย่าติง
ผู้ กามอยู่ในนี้นี่
เด้ๆๆๆเคาะๆๆเออ
เออเออ
ลงได้บ่
ยัง
ยังยังเคาะอีกจักหน่อย้
อุ ยหลายเม็ดเลยเด้อน่ะปกเปกปกเปกลง
เออ อืม
ขึ้นเก็บเอา
เอาแหย่เทิงอันเด้
อ่าตัวว่าเสียงหืยังนะมาเคฟบอก
อ ม อืม
มาเก็บหล่น
พู้ปุกเป๊กปุกเป๊กลงมาใส่สังกะสี
อืม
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 อืมหางต่อไป
เป็นยัง
คือเบา
คือบ่เบาเราก็เฮ็ดใหม่บ่จัก
ไม่ก็มีคันหมูมันมี
โอ
ๆโอ้
เอ้ยคักคักคัก
้
เอากระต่ายอยู่บุ
เขาเฮ้ยเขา
เข้าเข้าเข้าเคาะเคาะ
อุ้ยทางนี้แหงลายอย่าประมาทอย่าประมาท
ป๊า ดทางนี้แฮ่งคัก เนาะมันคนแต่อันหางอันเทิงลงมาบ่จัก
เออ เออมัน
มันเฮ็ดใหม่
มันไข่เลย
มันหยายอะดิ
มันง่ายเดี๋ยวใด
ย้ายหาง
มันอยู่สูงแล้วก็หยายลงต่ำ เปิดได้บ่
โอ้
แดกขึ้นอีกเลยเออ
เอออยู่เออ
นักเลยเด้น่ะกระตาเพิ่นน่ะจักกินนักอีหยัง
<laughs>
จัก
โอ้
เคาะชิงเฮงเนี่ย
ปักปักเลยเฮ้ย
เออเออนั่นดิลงละ
ตัวนั้นได้ไปแย่อยู่นอกเหรอ
เบิด ใส่
ทางนี้
ทาง
ทางในเด้เบิดละ
ไปไปเล่มเอาอยู่
อืมทางต่ำๆนี่ก็มีไข่เชย
บ่มีได้
เบิดแล้ว
เจาะเบิ่งแหละเมื่อวาน
<laughs>
ค่อยยังเจาะเบิ่ง
เจ้าแย่เมื่อวานน่ะมันคูเบิดแล้วก็วานนี่แหละ
มันไวน้อยมะมันคั่วอยู่แล้วอันนี้ เบิ่งเบิ่ง
มีแต่ว่าคูลงคูลงหันเด
โอ้ย พอกินเลยเด้อ
เด
อุ้ย
อย่าปิ้งอย่าปิ้ง
เป็นแหม่แล้ว
อืมแม่คือมีแต่แม่ใหญ่ๆแต่
เฮ้ย ตัดตาเพิ่นนะ
หลุดได้เพิ่นว่ะ
ฮะ
เจ้าพ่อมันจากอันนั้น
ไม่ลูบลงมาบ่
ลูกกระย่ามันมาฆ่าขอลุ่มเฮ้ย
นะ
เออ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 กัด
เออมันฆ่าขอลุ่มอยู่
กัดขี้โพ
กระทั่งกินที่สูง
แย่เขา ชวบ
ค่อยค่อยจั่วจั่ว เออเออ
โอ้ยหมดแดง
ไว้บ่มี
โอ้ย
บ่มีบ่ บ้าน่ะเคาะก็ลงอยู่ลงอยู่
จะเอาแม่
เป็นแม่เป้งเหรอปะจ๊ะ
มีอยู่เฮ้ย
มีแล้วมีอยู่มีอยู่
โอ้ยจะเปิดทางหน้า
มันยักย้ายไปละ
คนไปทางง่ายเลยจ้ะ ว่ามันง่ายมาทางน้อย
หาย้ายลงบน
ตะครบ
<laughs> ยากเว้ย
ไปเวียดมาทางพุ่นนะ
มันหลุดแหละ
ได้หังนี่คืออยู่บ่
อย่าติ้ง ออกแล้ว
ออกแล้ว
เออ
คูแล้วน้ำคูแล้วน้ำ คูเร็วคูเร็วคูเร็ว เห็นบ่พี่น้อง ค่อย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  อย่า
มันเลี่ยนตา
<laughs> อย่าอย่าอย่า
<laughs>
โอ้มันเหลื่อมเหลื่อมตาเลย
เวียดเฮ้ยเวียด
เห็นอยู่บ่ล่ะ นี่เนี่ยคูลงยั่วๆอยู่พี่น้อง
หน่วยๆอยู่
ขาวๆแมบๆนั่นแหละ
พวกม่วง
เออ อืมมันเหลื่อมตาย้อนแสง
เออ
เนาะ
อืม
พวกกระดาษจะมาแล้ว
เคาะ อันนี้มันตกลงไปนะปอกปอกปอกอยู่ โอ้เหลื่อมตาดิ
เดี๋ยวมันก็ลงมาหาเราอีก คันมดแดงไฟสิบ่แต่ก่อน
เอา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 
อ๋อมึงเบิ่งน้ำพี่มึงแน่เฮ้ย
ลายจุกจั่ว
อืม
สำลันไหล
อุ้ยยังบ่เบิดอยู่ก็ออกเลย
ให้มันเป็นข้างเนี่ย
เอาทางนี้โตเขาบอกเอา
สองห้างนี่บ่เอาบ่
นะ
ไม่ใช่
นี่น่ะ
นั่นน่ะ
มันหางแล้ว
นี่ ข้างกันนี่
นั่นแหละ
แม่นบ่
มา นั่น
เฮ็ดใส่เจ้าของนะบัด
เออเป็นยังห้างนั่น
แบกไม่เสียลัดทุ่งอีกเลย ลงไปเบิ่งกกกระดาวตัว กกกระดาวตัวนี้ อยู่หน้าเจนาว อืม ใหญ่ไวเนาะ ก็ดีคือกันจะได้มีโฮม อยู่สูงแท้ ดี สิบ่มีไข่เนี่ยบ่ ห้างบักโล่งๆนึง
อย่าคบอย่าที่เฮ้ย
เพราะว่าบ่มีไผกล้าเข้ามา ย้านงูให้ขาว
ออกมาให้
ไข่อยู่ ไข่อยู่ก็บ่หลายปานใด
โอ้ยทางนี้มันบ่มีมันบ่ไกลน้ำเลยบ่ไข่บ่
ดี มันไข่มีแต่ไข่ปลาย
ไข่น้อย
โอ้ยบ่ไปเฮ้ย เป็นไงเห็นเขาออกมานี่ มีกับบ่หลายเนาะ
มันบ่มากแล้วมันบ่ค่อยมีน้ำ
เอาห้างไหมห้างไหม
หางลุ่มมึงดู
ห้างไหม
โอ้ยหารถแย่ตั้งแย่ใส่บ่อนนะก่อน
ห่างบ่
หางแล้ว
เฮ้ย เปลี่ยนกัน
ปูนมันขึ้นอยู่เทิงล่ะ คือมีทำไมเคาะมึงดู
บ่มีว่ะ
มีก็มี อ้าวมีแต่ไข่ปลายก็เอา
อืม
โอ้ฉันเจ้าของ มันบ่ใกล้น้ำนะมันบ่มี
มันบ่ มันมันบ่มาก
น้ำอยู่น้องเป็นยังจังบ่ลงไปเอา
มันไกลโพด
นะห้างใดก็คือกัน
บ่ค่อยหลาย เบิดจ้อย กระป๋อมยัง ผมกล้าบ่ โอ้ไข่อยู่ได้เฮ้ย โอ้ยคอแห้งหลาย โอ้ อยู่กับผักอีผักกระเดา เออเด้เฮ้ยห้างนั่นแหละ เออเออ เออเยี่ยมคู่จะจะคล้องบาดนี้ เคาะอ้า อ้า
มันใหญ่มาก
มีแต่แม่บ่ค่อยมีไข่ปานใดเพราะว่ามันอัน มันไก่น้ำเนาะ ใช่เฮ้ย โอ้ โอ้ยเป็นแม่เบิดแล้วนะ เป็นแม่เป้งเบิดแล้ว บุยพูนนะ
พอได้อยู่พอได้กินไปไหม
ผลงานเธอ ว่าเธอจะได้เยอะขนาดไหน
นี่ไง สบายดีจ้าทุกคน
ก็คือ เธอปล่อยให้มันขึ้นต้นกระจงเลย
เออ
ขากอะไรเนาะ เก็บเอาด้วย
อืม จะบอกแล้วเออเตียน
อื ม ยัง คักอดี เอาแม่เป่งมันขึ้นน้อยแท้ เนาะ
มันบ่ทันใหญ่
บ้าเหรอ คนละต้นบ่จัก
ได้พอถ้วยแล้ว
มันสิ โอ้ย ได้พกอันนั้นอยู่ได้เตี้ย
ไม่อันนี้บ่เท่า
ว้าว
มีไหมไหมบุรีมี
ว้าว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  เออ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 
มันใช้
นี่มัน
พอน้ำใต้ออกก็ได้เล่มันก็ออกอยู่ได้
มึงบัด
อืม
ปะ เอออยากได้แม่มั้ย
ก็กิน
อืม พอกินอยู่
ทำให้เขาเปื่อยนะไม่อันนี้มันบ่เท่า
อื้อหือ
ป้าไปรอบางเนี่ย
เออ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  นี่มันกัดคอ สบายดีปะลุงยัง
สบายดีป้าลุง
เออ
หมูแอมกับข้าวห้อมเลยก็โลด
อีแม่เก่าแค้น
แดดทำนะ
อืม บ่ได้ฮ้องเด้
ไปเฮ็ดให้มันแน่อย่าชะโพมบีบไทย
มัดผมก้อนยัง
เออมันจบนะมันบ่หอง
นี่เด็ดซ้ำเฮาแย่มื้อน่ะอยู่ในน้ำ
อืม
อื้อหือ ไข่มดแดง
อีแม่อาบน้ำอันแล้วอีลัก
โอ้ยอาบละว่านนี่ลูก
เออ
อาบคู่มือแล้วมันสิเป็นหวัด
อืม เนี่ย มันคือบ่โฟกัสกล้อง นิ้วจิ้มกล้องให้เบื่อแหน่
จิ้มจิ้ม
จิ้มอยู่ตรงกลางพี่ ตรงกลางพี่ เออ นั่นแหละ โอ้ย ได้เรื่อง อุ้ย งามอีหลีเนาะ เฮ็ดจูนพูนอยู่
เอาน้ำหวดจักหน่อยหั่นแล้วก็ลูบ
เจ้าสิไปแย่อีกบ่น่ะ
ไปหารอบางอีก
มึงสีดออกเด้อเหรอ
โพดโพ ได้แล้วพี่น้อง
แต่ว่าอยู่ได้ว่ามันขึ้น
นี่แหละได้ประมาณนี้
เรายังคายทำเก้าบอกเออแต่เหมือนว่ามันขึ้นแล้วได้เดี๋ยวนะว่าขึ้นแต่ว่าเก้ามาแล้วเดี๋ยวนี้
อื้อหือ นะพี่น้องโอเคทุกคน เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ ไปแย่ไข่มดแดงได้ประมาณนี้แหละพี่น้อง พอ พอกินอยู่เด้
สี่ขวดสั่งตั้งแต่เฮิงแล้ว
โอ้